หลังจากที่พระร่วงได้น้องชายแล้ว พระร่วงกับพระลือก็เป็นผีน้องที่รักใคร่กันอย่างยิ่ง เล่นก็เล่นด้วยกัน ไปไหนก็ไปด้วยกัน แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่พระร่วงกับพระลือเนี่ยชอบเล่นด้วยกันมาก นั่นก็คือการหวิงเหวา แล้วการหวิงเหวาของพระร่วงกับพระลือครับ ไม่ใช่หวิงแค่ร้อยเมตรสองร้อยเมตร แต่หวิงเป็นสิบโลยี่สิบโล เวลาหวิงเหวาครับ สมมุติว่าลมพัดไปทางใต้ เราจะหวิงเหวาย้อนกลับมาข้างเหนือ แต่ถึงแม้ว่าเหวาเราจะอยู่ทางนี้ เราจะไม่มองไปทิศทางตรงกันข้าม เพราะถ้ามัวแต่มองไปทางนี้ ต่อให้หวิงตับแตกตายครับ มันก็ไม่เกิดความเพลิดเพลินเจริญใจใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นการหวิงเหวาที่สนุกที่สุดคือ หวิงไปด้วย มองเหวาไปด้วยแบบนี้ครับ เนี่ยมองเหวาไปด้วยแบบนี้ พระร่วงก็หวิงเหมือนที่อาจารย์เคียงบอกเมื่อกี้เปียบ ที่นี่มีอยู่วันหนึ่งครับ พระร่วงก็หวิงเหวา โดยมีพระลือน้องชายเป็นคนสวงเหวา แต่เนื่องจากมัวแต่มองเหวาอย่างที่อาจารย์เคียงบอก ก็ลืมมองไปข้างหน้า บังเอิญครับไอ้ข้างหน้าน่ะ ตอไม้มันขวางทางอยู่เป็นสิบสิบยี่สิบตอ เป็นเหตุให้พระร่วง สะดุดตอไม้เหล่านั้นเต็มๆครับ ที่นี่พอสะดุดตอไม้แล้วเป็นไง ก็เสียหลักลมถลาถลาจนกระทั่งสีข้างของท่านไปเบียดภูเขาหลวง ปุ๊บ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  ก็เลยเป็นเหตุให้เขาหลวงซึ่งเคยตรงอยู่นะบิดเบี้ยวคดงอหมดเลยครับ ด้วยแรงที่พระร่วงอ่ะลมอย่างแรงแล้วเซถลาอย่างแรง นอกจากจะไปเบียดจนกระทั่งเขาหลวงดุ้งคดโค้งอยู่แล้ว พระร่วงยังเสียหลักลมคว่ำเขาเมาไว้ด้วยครับ ทีนี้ด้วยแรงกระแทกของท่านที่ลมขมำเข้าไปข้างหน้า เกิดมหัศจรรย์ครับ อะไรตั้งอะไรของพระร่วงอ่ะกระแทกหินกระแทกดินเข้าไปบุ้มเข้าไปนะครับทางควงเลยครับ กระแทกลงไปอ่ะ เกิดมหัศจรรย์ หินน่ะยุบ เป็นหลุมลึกๆสามหลุมครับ อีสองหลุมข้างๆ กลมด้วย ใหญ่ด้วย อีหลุมเดียวตรงกลาง เล็กเรียวลึก ซึ่งก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านน่ะเรียกขานไอ้หลุมสามหลุมนี่กันในเวลาต่อมาว่า หลุมกระ <laughs> โปรกพระร่วง หรือบ่อกับโปรกพระร่วง จารย์เคียงเป็นนักวิทยาศาสตร์คนนึงอะได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กนึกคานอยู่ในใจ คนบ้าอะไรจะลมจนกระทั่งอะไรตั้งอะไรกระแทกหินเป็นหลุมลึกๆขนาดนั้น ปรากฏว่า มีคนคีรีมาศคนหนึ่งครับบังเอิญท่านได้มาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนไกรในวิทยาคมเนี่ยคุณครูท่านนี้ ท่านมีบ้านอยู่ตรงบ้านนำลาด แล้วพอท่านรู้ว่าอาจารย์เคียงไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ท่านบอกเลยอยู่ข้างๆบ้านผมเลยถ้าอาจารย์เคียงอยากพิสูจน์เดี๋ยวผมจะพาไปพิสูจน์อาจารย์เคียงก็มา อยากอยู่แล้วอะอาจารย์เคียงก็บุกป่าฝ่าดงครับตามอาจารย์วิษณุไปซึ่งอาจารย์วิษณุก็พาเพื่อนของท่านอีกคนนึงครับนำทางไปด้วย จารย์เคียงเดินไปด้วยก็ถ่ายรูปไปด้วย เจออะไรก็ถ่าย เจออะไรก็ถ่าย เจอให้กือสวิงกิ้ง จารย์เคียงก็ถ่าย จารย์เคียงก็เดินตามอาจารย์วิษณุ ตามเผือนของอาจารย์วิษณุจนกระทั่งไปถึงลานหินกว้างๆ ซึ่งมีลักษณะเหมือนก้านน้ำตกเตี้ยๆ ก็อัศจรรย์ใจอย่างยิ่งขนลุกเลยครับพอเห็นปุ๊บเพราะลานหินกว้างๆนั้นนะครับ มันมีหลุมสามหลุมครับ ตรงกับเรื่องที่ชาวบ้านเล่ามาเป๊ะเลยแบบนี้เลยครับ แบบแบบรูปนี้เลยครับ อาจารย์วิษณุบอกอาจารย์เคียง บ่อเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ลึกหรอกนะ แต่น้ำที่มีอยู่ในบ่อมีอยู่ในหลุมเนี่ยไม่เคยแห้งน้ำจะมีขังอยู่ตลอดปี แล้วเขามีความเชื่อว่า ถ้าใครก็ตามวักเอาน้ำที่มีอยู่ในบ่อกระโปกพระร่วงหลุมกระโปกพระร่วงเนี่ยมาล้างหัวมาเช็ดหน้ามาประพรมร่างกายมันสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นขี้กากขี้เกลื่อนขี้เรื้อนสังคังได้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าใครก็ตามเอามือล้วงนะครับภายในห้านาทีสิบนาทีฝนจะต้องตกเพื่อที่จะชดเชยน้ำที่สูญเสียไป บอกแล้วจารย์เคียงเป็นนักวิทยาศาสตร์เมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องราวอย่างนั้นครับจารย์เคียงก็ทดลองทันที รีบ ใช่ไอ้ปอนไอ้ปอนลูกศิษย์ลูกศิษย์ไอ้ปอน มึงลองเอามือวักน้ำแล้วมาโปะหัวเล่นสิ จารย์เคียงก็บอกให้ลูกศิษย์ ซึ่งไอ้ปอนลูกศิษย์จารย์เคียงก็ วักวักวักเอาน้ำมาโปะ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 ปรากฏว่าได้ผลจริงๆด้วยครับ จากไอ้ปอนผมบางๆเมื่อกี้ กลายเป็นแบบนี้เลย และที่น่าอัศจรรย์ใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ฝนตกจริงๆครับ ไม่ถึงสิบนาทีฝนตกจริงๆ แต่อาจารย์เคียงก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะตอนที่บุกป่าฝ่าดงไปกันน่ะ ฟ้าก็ครึ้มเมฆครึ้มฝนจะตกไม่ตกแหลอยู่แล้วเหมือนกัน บ่อกระโปกพระร่วงยังอยู่อยู่ที่บ้านนำลาดอำเภอคีรีมาศถ้าใครอยากจะไปชมด้วยตาไปให้ถึงสถานที่จริงบอกอาจารย์เคียงเดี๋ยวว่างๆอาจารย์เคียงจะพาทุกคนไปพิสูจน์บ่อกระโปกพระร่วงหลุมกระโปกพระร่วงลองดูซิน้ำในบ่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะขี้กากขี้เกลื่อนขี้เลื้อนสังคังจริงหรือเปล่า ลองดูซิวักน้ำแล้วฝนจะตกภายในห้านาทีสิบนาทีจริงหรือเปล่าใครอยากไปบอกอาจารย์เคียงอาจารย์เคียงจะพาไปพิสูจน์